ดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้อากาศดี พี่หมื่นออกไป <laughs> ยายตื่นมานุ่นเฮ้แสดงว่าเอาไข่ไป <laughs> เอาไข่ไปนั่นแหละ <laughs> อากาศดีวันนี้สองวันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังน้ำค้างอยู่เนาะเดี๋ยวไปหาไข่กันดีกว่า <laughs> เพิ่งจะตื่น Mein Schatz.
Ja, hallo mein Schatz, hast du endlich?
Guten Morgen.
Guten Morgen, hast du ausgeschlafen?
Ja, ja, wo I...
Und was ist das hier jetzt das Neueste, hm?
Wo?
Das Geschirr runterschmeißen, wenn es dreckig ist.
Ui. Weiß nicht, wo wann.
Ah, weiß nicht, du immer.
Ui. Du. Schon Eier.
Ach, ich?
Hast du schon Eier versteckt?
Nee, habe ich nicht, Schatzi.
Äh, Lüg mich nicht an. <laughs> Hä? Lüg mich nicht an, wo? Hier? Irgendwo was?
Ja, ja, such, muss bloß suchen da.
<laughs> ถามว่าเชิญเชิญถามว่าซ่อนไข่หรือยังเขาบอกว่ายังบอกยายก็เลยบอกแหมไม่ต้องโกหกหรอกก็บอกหาหาหา <laughs> อากาศดี
Da mir tun, da.
อากาศเริ่มดีแล้วเพื่อนๆเอาเอ่อพวกเอ่อเนี่ยโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นนอกบ้านจากห้องใต้ดินขึ้นมาแล้วนะคะกำลังขนกันอยู่กำลังขนขึ้นมาอยู่เนาะแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นอนนอนชมวิวแล้วนะคะฟังเสียงนกเสียงการ้องชมวิวดอกไม้เริ่มเหี่ยวแล้วเพื่อนๆเลยพี่เมินนั่งตากแดดนอนตากแดดไม่ใช่นั่งตากแดดเนาะนั่งพักผ่อนเสร็จแล้วก็มาทำงานอากาศดีเนาะเพื่อนๆทำนี่นิดทำนั่นหน่อยเนาะก็สิบโมงกว่าแล้วนอนแฟนยายไปตกแต่งกิ่งแอปเปิลเปิดไอ้นี่หน่อยมันร้อนมากเปิดให้เขาได้อากาศบริสุทธิ์ <laughs> มันร้อนมากตอนนี้หกองศานะแต่วันนี้สูงสุดถึงสูงสุดถึงเอ่อสิบสามองศาแฟนยายตกแต่งกิ่งแอปเปิลยายก็จะเอากระเทียมนี่เห็นไหมมันขึ้นแล้วนี่นี่จะเอามาลงตรงที่ขาดขาดตรงนี้แหละเนาะ เสียดายพื้นที่นะ ก็ลงไว้แต่ว่ามีไม่เยอะหรอก จะซื้อมาเสริมอีกก็ไม่เอาแล้วเพื่อนๆ มันแพง แค่นี้ยายก็กินไม่หมดแล้ว ปีที่แล้วแบ่งไปขาย ปีนี้ไม่ ไม่ขาย <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ไป เขาไม่ได้ไปขายแล้วไอ้คนที่มาซื้อหน่อไม้ฝรั่งยายนะ เขาท้อง เขาก็เลยแพ้ท้องมาก เขาก็เลยบอกว่าปีนี้เขาไม่ได้ไปขาย อืม แต่ก็ดีละ เอาไว้ในบ้านมันอุ่นไง มันขึ้นเร็ว ไม่รู้ว่าจะมันจะโตหรือเปล่า ถ้าไม่โตยายก็จะขุดไป ไปเออ ไปดองเนาะ โอ้ อันนี้ทำไมไม่ขึ้นน่ะ เพื่อนๆทำไมมันขึ้นน่ะ เก็บไว้ก่อน เอาไว้เอาไปกิน อันไหนมันไม่ขึ้น ไม่ได้ใส่ชุดทำงานหรอก ออกมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้เวลาทำกับข้าวละ ไป เดี๋ยวไปให้อาหารโบนุ่นเจน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินไปขยาย ไอ้นั่นอีกในบ้าน เห็นมะเขือมันโอ้ย มันสวยอ่ะเพื่อนๆ ว่าจะปลูกแค่ไม่กี่ต้น เห็นต้นกล้ามันสวย <laughs> เกิดกิเลสอีกแล้ว ปลูกไม่เคยได้กินสักทีเลยมะเขือเปราะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนบ่ายยายจะมาตาย ดูดอกไม้มันเริ่มไปหมดแล้ว มันเริ่มอุ่นเนาะ เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อน แม่เพื่อนๆ ยายเอามาขยายอีก ดู เดี๋ยวไอ้นั่นดีกว่า เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะถามเพื่อนๆฝรั่งด้วยกันก่อน เผื่อเขามี เนี่ย ยายจะเอาอันเล็กๆแบบนี้ อันใหญ่เปลืองดินมากเลยเพื่อนๆเนาะ เนี่ย เล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวลองถามก่อน ถ้าใครมี อันนี้เอาไว้แบบว่า เพาะมะเขือเทศ ไอ้แตงกวาหรือมะไอ้ซูกินีอะไรโอเคอยู่ นี่แบบเนี้ย เนี่ย ดูดิกระถางมันเล็กไปเนี่ย เห็นไหม ยายจะย้ายกระถางจะแยกกระถางนี่แยกเข้าอันใหญ่ เดี๋ยวจะแยกใส่อันใหญ่ มันเล็ก ส่วนอันนี้ อันเล็กๆอย่างนี้เอาไว้ใส่แบบว่า พวกผักไอ้กะหล่ำดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ขึ้นหมดแล้วนี่ โอ้โห ดูอันนี้ก็ เล็กไปนะเมื่อไหร่จะได้นี่ดูมันอุ่นมันขึ้นมาจน นะเดี๋ยวจะพาไปดู อันเนี้ยอันเนี้ย นี่ไง อยากจะเอากระถางเล็กๆมาแยกพวกนี้ เนี่ย ตั้งใจเพาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยอันนี้ขึ้นเยอะเลย กระหล่ำดาวนี่ อันนี้ก็ยายหยอดไปใหม่อีกนี่มันไม่ขึ้นก็เลยหยอดไปใหม่อีก อืม อืม เพาะเยอะก็ปลูกเยอะเนาะ นี่ไหมนี่กระหล่ำม่วงนี่ นี่มะเขือไงดูสิ มะเขือเปาะ เสียดายมันนะเพื่อนๆ <laughs> มันปลูกมันสวยนะแต่มันไม่มีลูกก็เลยบอกว่าปีนี้ขออีกปีนี้ปีเดียวถ้าเกิดไม่มีลูกปีหน้าไม่เอาแล้ว ก็เลยเห็นมันสวยเลยอยากขยายอีกสักสองสาม <laughs> สองสาม เอ้ยเดี๋ยวใหญ่ แต่ไม่มีดินอีกเลย ลองเอากระถางใหญ่มาปลูกในกระถางดูเออเออกระถางใหญ่ๆเลยเออเดี๋ยวลองดูนะปลูกไว้ใน บ้านผักอะไรอย่างนี้อืมอืมอืมเดี๋ยวลองดูสักสองต้น เนาะเพื่อนๆมะเขือ เดี๋ยวยายจะลองดู รู้แล้วรู้แล้วไปเอาดินไปเอาดินธรรมดาผสมไว้ข้างล่างแล้วก็เอาดินดีๆไว้ข้างบน เอาดินดีไม่ได้หรอกเพื่อนๆเอ้ยถุงหนึ่งสองร้อยกว่าบาท ดิน ยี่ถุงเล็กๆนะแฟนยายซื้อมา นี่ เอากระถางอันนี้ยายผสมผสมดิน ปลูกดอกไม้เห็นไหมเห็ดมันขึ้น เอ้ยเดี๋ยวยายเอาอันนี้ไปเขาไอเขาบอกว่าไอ้นี่มันอยู่มันทนหนาวได้เดี๋ยวยายยกอันนี้ไปปลูก ไว้ในบ้านผักดีกว่าเนี่ยสาระแหน่แล้วเอากระถางนี่มาปลูกมะเขือดูสิ เนาะ กระถางอันใหญ่มีเยอะอยู่แต่ดินขาดขาดดิน ไปทำนอกบ้านเนี่ยขยเอาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเอาไอ้นี่มาใส่ตัวนี้ แล้วเอาอันนี้ไป แยกพวกผักเล็กๆ นี่นะคะเพื่อนๆอยากจะมา เอา เปลี่ยนกระถาง นี่อันนี้ดูดิรากมันไปถึงไหนถึงไหนวะ เปลี่ยนกระถางไหม มองเห็นปะ เปลี่ยนกระถางก็แค่นี้แหละ อืม นี่ แค่นี้ นี่ก็สามต้นแล้วเพื่อนๆเลย ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เอาออกบ่ เอาไว้ก่อนแหละดูก่อน เผื่อไปแยกปลูก ข้างนอก ซื้อเขาอันนี้ก็ได้ไม่รู้ว่าได้กระถางหนึ่งสองต้นหรือต้นหนึ่งไม่แน่ใจไม่ถึงสามต้นหรอก ก็หลายตังค์อยู่นะเพื่อนๆห้าสิบหกสิบบาท ถ้าซื้อนะ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไว้นอกบ้านก่อน ให้เขาได้รับแสงแดดหน่อย เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ อยู่ในบ้านมันบ้านยายนะมันร้อนมันจะชีโดชีเดเลยแหละผักเนาะ ถ้าอากาศอุณหภูมิมันเสมอมันก็ไม่ชีโดชีเดมันก็สวยแต่ว่าในบ้านยายมันมันอุ่นนะ อีกอันนึง อันนี้ยายจะไปแยกมะเขืออีกสัก อยากเห็นมันสวย <laughs> ดูก่อนยังไม่มีที่ยังไม่มีกระถางแยกไอ้นั่นเลยพวกเอ่อคะน้าพวกกะหล่ำพวก กะหล่ำดาวกะหล่ำดอกอะไรยังไม่มีเลย นี่พริกสเปนก็ยังไม่มีลืมไปเลยเนี่ยพริกสเปนก็ยังไม่มีนี่สวยแล้วนี่ นี่นะคะ เอามาใส่อันนี้ยายจะไปปลูกในบ้านผักดีกว่านี่ หอมมันทนหนาวได้ ยายจะเอาพริกสเปนแยกมาในนี้เนาะ พริกสเปนโตไวมากเลยนี่ อันที่มันสมบูรณ์เนาะ <laughs> จะมีที่ปลูกอีกหรือเปล่าเนาะนี่ สวยนะลูกสวยนะลูก เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆทีนี้ก็ พอแล้วแหละมะเขือพริก พริกสเปนก็แยกแล้วทีนี้รอแต่พวกไอ้กะหล่ำดาวกะหล่ำปมอะไรเงี้ย เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาไอ้ เขาเรียกอะไรนะเนี่ย กระถางหากระถางเล็กๆก่อน มีแต่ใหญ่ๆเปลืองเปลืองดิน เปลืองดินเปลืองที่ด้วยนะนี่มันมีแต่ใหญ่ๆขนาดนี้นะ เอาเล็กๆอย่างนี้มันไม่เปลืองดี เดี๋ยวหาก่อน แต่รอให้มันโตก่อนมันยังไม่โตเนาะไปเดี๋ยวยายจะเอาไอ้ตัวเนี้ย หอมไหมเนี่ย เอาไว้ในบ้านก็ดีเหมือนกันเนาะแต่ว่ามาดูมันชีโดชีเด ตัดมากินเนาะ หอมแบ่งนะเนี่ย เอามาจากเมืองไทย ไปใส่ไว้นี่ไปเดี๋ยวยายจะเอาไปปลูกไว้ในบ้านผัก เดี๋ยวก็จะทำกับข้าวกินแล้วเนี่ยเพื่อนๆโอ้ยวันนี้อากาศสุดยอด